สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูไก่พยายามจะกินไข่ไก่ค่ะ แม่เลี้ยงไก่ไว้หลังบ้านเก้าตัวค่ะ เป็นตัวเมียหกตัว ซึ่งไก่จะมาไข่ในท่อนี้ประจำค่ะ ในการเก็บไข่ไก่จะไม่เก็บทั้งหมด แต่จะเว้นไว้หนึ่งฟองค่ะ เพื่อไก่จะได้มาไข่อีกค่ะ ตอนแรกที่เห็นไก่ตัวนี้ เข้าใจว่าจะมาไข่ค่ะ เฝ้าสังเกตดูอยู่นาน เห็นไก่ทำท่าจะนั่งไข่หลายครั้ง แต่ก็ไม่ใช่ค่ะ ไก่ตัวนี้พยายามจิกไข่ค่ะ พยายามอยู่หลายครั้งก็จิกไม่ได้ค่ะ ไข่ก็ไม่แตกค่ะ ดูค่ะ ไก่กำลังอ้าปากจะกินไข่ไก่ค่ะ ไก่อ้าปากกินไข่อีกแล้วค่ะ ไม่ทราบนะคะว่าไข่ไก่ฟองนี้เป็นไข่ที่ไก่ตัวนี้ไข่หรือเปล่าค่ะ ไก่พยายามเท่าไหร่ก็กินไข่ไม่ได้ค่ะ สุดท้ายไก่ก็ยอมแพ้ไปค่ะ ส่วนไข่ไก่ฟองนี้ก็เสียเปล่าค่ะ และไก่ก็ไม่มาไข่ตรงนี้อีกค่ะ เคยได้ยินมาบ้างเหมือนกันค่ะ ว่าไก่ชอบกินไข่ตัวเอง เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนำภาพมาให้ชมกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ